วเออไง
สวนเพลิน ร่วงใส่หัวด้วยนะ โอ้ม่วนหลายเห็นสะออเห็นทุเรียนเขางามม่วนหลาย
ยิ่งลูกใหญ่เนาะ
แต่ก็มีรอยร่วงมั่งเด้นี่เนาะ
นู่นดูต้นนู้นร่วงมากเลยเนี่ย
รอยร่วงเหรอ ไปไปดูต้นต้นต่อไป ไหนดูต้นต้นนู้นต้นนู้นต้นนู้นก็สมบูรณ์
นี่ต้นน้อยๆอู้ งามคักงามคัก
โอ้ต้นนี้ก็สวย
งามคักงามคัก
ทำบันทำใบได้สมบูรณ์เนาะ
ปีแรกหรือเปล่า
สวยอุ้ยมีดอกอีกอะ
อืม
นะมีดอกอีก อันนี้สงสัยปีแรกเอาไว้กี่ลูกเนี่ย นู่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดลูก
มันคือ
แปดลูก
มีมีดอกอยู่ด้วย
เออ
อู้
ไว้แปดลูก
คือตาย
วันนี้เดินชมสวน อุ้ยรอยเอากิ่งออก
สมสาร กล้วยด้วย ปูน